สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ เลื่อนมาเจอคลิปนี้ด้วยความบังเอิญนะคะ ลองหยุดฟังก่อนอาจจะเป็นข้อความพิเศษสำหรับคุณนะคะ กับหัวข้อในวันนี้นะคะ อะไรที่คุณควรรู้ตอนนี้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็น5ดาบนะคะ พูดถึงเรื่องของปัญหาข้อขัดแย้งใดๆก็ตามนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้น หรือการสื่อสารนะคะ ที่เราอาจจะสื่อสารแบบนี้แหละ แต่ว่าเขาเข้าใจคลาดเคลื่อน หรือเข้าใจตรงประเด็นกับเราผิดประเด็นกับเรานะคะ คือเข้าใจผิดกันต้องว่าอย่างเงี้ย อันนี้ให้ระมัดระวังด้วย แล้วก็ใครที่แบบว่าดื่มน้ำน้อย พักผ่อนน้อยนะคะ เป็นช่วงที่คุณนอนไม่ค่อยหลับช่วงนี้จะต้องกลับมาดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องดูแลตัวเองนะคะ ทั้งในเรื่องการงานในเรื่องของการเงินนะคะ หรือ เรื่องที่คุณเองรู้สึกว่าคุณเหนื่อยหน่าย ทำอะไรก็ดูล่าช้า การงานติดขัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในลักษณะนี้ขึ้นมาเนี่ย ให้คุณมีน้ำอดน้ำทนให้มากนะคะ รักษาสิ่งที่มีอยู่ไว้ คงไว้ต่อไปค่ะ อย่าเพิ่งถอดใจ อย่าเพิ่งท้อแท้ อย่าเพิ่ง เขาเรียกว่าอะไร อย่าเพิ่งสิ้นหวังนะคะ Justice ขึ้นมานะคะ เราเองเนี่ยมีระบบระเบียบมีแบบแผนในการวางแผนชีวิตอยู่แล้ว ในการใช้ชีวิตอยู่แล้ว นะ ทุกอย่างมันจะคลี่คลายมันจะลงตัวอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าได้กังวลใจ อย่าได้เครียดเลยค่ะ คุณฉลาดเฉลียวนะคะ มีไหวพริบปฏิภาณในการแก้ปัญหาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องงานเนี่ย ก็ ทำใจ ไว้เลยว่ามันยังไงมันก็สำเร็จ แต่ว่าเราเองเนี่ยอย่าเพิ่งแบบถอดใจกลางคันลาออกอยากยอมแพ้อะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งคิดแบบนั้นนะคะ แล้วก็ใครที่ถามหาความเป็นธรรม ถามหาความยุติธรรมนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับความเป็นธรรม ได้รับความยุติธรรมนะคะ งานแข่งขันงานประมูลงานที่จะต้องมีการวิ่งเต้นเนี่ย มีโอกาสจะได้ แต่เราก็จะต้อง present นำเสนอนะคะ หรือไม่ก็ จะต้องไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปตามติดเนาะ ไปเหมือนกับเสนอ อาจจะมีการ แลกเปลี่ยน มีข้อแลกเปลี่ยนบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จ มีการเดินทางเกิดขึ้นด้วยในบางท่านนะคะ แล้วก็ใครที่วางแผนจะทำกิจกรรมต่างๆนะคะ หน้าที่การงานการเงินหรืออะไรก็ตามที่คุณอยากจะทำนะคะ มีโอกาสที่คุณจะทำได้สำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้น อาจจะรู้สึกหนักใจอยู่นะคะ หนักอกหนักใจอยู่ แต่ว่าตัวเราเองนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานหนักนิดนึงแต่สำเร็จนะคะ